โปรเจคเตอร์พกพารุ่นใหม่ล่าสุดจาก FUNFOOX ภาพคมชัดแบบนี้
มารับชมกันครับกับ
แปนบล็อกกัน unbox มาเรียบร้อยแล้วขออีกหนึ่งชุดก็จะมี นี่เลยโปรเจคเตอร์แบบพกพา จากแบรนด์ FUNFOOX รุ่น MIURA สายไฟ ปลั๊กไฟแบบ สอง ขา รีโมทคอนโทรลคู่มือวิธีการใช้งาน และกระเป๋าเก็บอุปกรณ์อย่างดี เรามาดูรอบๆตัวเครื่องก่อนนะครับ ตรงนี้เป็นขาตั้ง อันนี้เป็นทางด้านบน เลนส์โปรเจคเตอร์อยู่ตรงนี้ ขอบด้านข้างตรงนี้สามารถหมุนเพื่อปรับโฟกัสได้ อันนี้เป็นทางด้านล่าง มีรูไว้แขวนผนังได้ มียางกันลื่นให้ สี่ จุด วิธีการใช้งานก็ไม่ยากนะครับ แค่ยืดขึ้น และยกโปรเจคเตอร์ขึ้นมา โปรเจคเตอร์สามารถปรับมุมปรับองศาได้ จะตั้งได้มั่นคงแข็งแรงแบบนี้ไม่ล้มง่ายไม่โอนเอ็น อันนี้เป็นทางด้านหลังเครื่อง ช่องเสียบปลั๊กไฟ ช่อง ยู เอส บี ช่องเสียบสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ช่องเสียบสายแจ็ค สามจุดห้า และช่องระบายอากาศ มาลองเสียบปลั๊กไฟกันเลยนะครับ กดปุ่มตัวนี้ค้างไว้เพื่อเปิดเครื่อง ตัวเครื่องติดขึ้นมาแล้ว ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ที่หน้าหลักของเครื่องแล้วนะ สามารถหมุนปรับความคมชัดได้นะครับ ถ้าภาพเบลอๆไม่ชัดแบบนี้นะ เราก็หมุนด้านหน้าได้เลยนะครับ หมุนจนกว่าจะชัดนะครับ สามารถปรับระยะใกล้ได้นะ แล้วก็ปรับระยะไกลออกมาได้นะครับ ปรับมุมขึ้นก็ได้นะ ปรับมุมลงก็ได้นะครับ เดี๋ยวภาพหน้าจอจะปรับมุมให้อัตโนมัตินะครับ พอเข้ามาที่หน้าหลักนะครับ สิ่งแรกต้องทำเลยนะ ให้ไปที่การตั้งค่าก่อนนะครับ ด้านบนสุดมุมขวามือนะ ที่เป็นรูปฟันเฟืองที่มีคำว่าการตั้งค่านะครับ ให้เข้าไปตรงนี้ก่อนนะ กดควบคุมผ่านทางรีโมทได้เลยนะครับ ในหน้าการตั้งค่าต่อไปจะมีเครือข่าย ให้เรากดเข้าไป แล้วไปทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi บ้านให้เรียบร้อย หรือว่าจะเชื่อมต่อ Wi-Fi จาก hotspot มือถือก็ได้นะครับ และรองรับสัญญาณ Wi-Fi ห้าจี ด้วย นอกจากนี้ยังมีบลูทูธเอาไว้เชื่อมต่อลำโพงบลูทูธ คีย์บอร์ดบลูทูธ เมาส์บลูทูธได้ ปรับรูปทรงสี่เหลี่ยมของภาพได้ ตั้งค่าภาษาของเครื่องได้ มีภาษาไทย ตั้งวันเวลาได้ เบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการตั้งค่านะ และลองไปที่ YouTube กันเลยนะครับ เดี๋ยวลองเลือกดูคลิปวิดีโอสักหนึ่งคลิปนะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาที่คลิปวิดีโอแล้วนะครับ ภาพสวยๆคมชัดแบบนี้เลยนะ แถมโปรเจคเตอร์มีลำโพงในตัวด้วยนะครับ
เลยยังไง มีเรื่องน่าตื่นเต้นอะไรรอพวกเขา
หรือจะไปดู Netflix ก็ได้ ล็อกอินเข้าใช้งาน Netflix ได้เลย หรือว่าจะโหลดแอปเพิ่มเติมก็ได้ ไปที่ Google Play Store สามารถดาวน์โหลดติดตั้งแอปเพิ่มเติมได้จาก Google Play Store ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงนะ หรือว่าจะเล่นเกมก็ได้นะครับ สามารถเล่นเกมบนโปรเจคเตอร์ได้ด้วย แล้วตอนนี้ผมก็โหลดแอปเพิ่มมาแล้ว เป็นแอป เอ ไอ เอส Play เอาไว้ดูฟรีทีวีนั่นเอง เราก็สามารถเลือกดูฟรีทีวีได้เลยนะครับ มีฟรีทีวีให้ดูทุกช่องเลยนะ และยังสามารถพับเก็บได้ง่าย เอาใส่กระเป๋า ถือหิ้วพกพาไปใช้งานได้เลย อยากได้โปรเจคเตอร์พกพาดีแบบนี้ กดสั่งซื้อตะกร้ามุมซ้ายมือหน้าคลิปนี้ได้เลย มีเก็บเงินปลายทางให้ด้วย มีข้อสอบถามเพิ่มเติม พิมพ์พูดคุยได้ในคอมเมนต์เลย